ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ มาในหน้าที่ 8 นะคะ และมาร่วมทำกิจกรรมนะคะ ฝึกทักษะนะคะด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยนะคะ ฝึกกระบวนการแก้ปัญหานะคะ จากเกมซูโดกุนะคะ โดยนะคะให้นักเรียนเนี่ยนะคะทำลงในหนังสือเรียนหน้านี้เลยนะคะ โดยมันมีกติกานะคะ ในการเล่นบอกเราไว้ว่าจะต้องใส่หมายเลขนะคะ ตั้งแต่หมายเลข 1 ถึงหมายเลข 9 นะคะ โดยมีเงื่อนไขว่านี่เงื่อนไขนะคะที่เราต้องทำให้ได้นะคะนั่นคือ ในแต่ละแถว แต่ละหลัก แต่ละตารางย่อยนะคะ ตัวเลขที่เลือกนะคะ ห้ามทำอะไรกันซ้ำกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ นักเรียนมาดูในแม่แต่ละแม่กันก่อนในแต่ละข้อกันก่อนนะคะว่าควรเป็นแม่อะไรนะคะ วิธีการนะคะสังเกตหรือการพิจารณานะคะ ให้นักเรียนดูหลักนะคะที่มันมีมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ในข้อที่ 1 หลักที่มากกว่าก็คือจำนวนที่เป็นเลข 4 ในข้อที่ 1 แม่นะคะเกมชูโดกุก็คือแม่ 4 นะคะ ต่อไปนะคะมาดูในข้อที่ 2 แม่นะคะที่นะคะตัวเลขนะคะเขียนไว้มากที่สุดก็คือแม่ 4 นะคะ มาดูในข้อที่ 3 นะคะ แม่ที่เขียนไว้มากที่สุดก็คือแม่ 4 นะคะ มาดูในข้อที่ 4 กันบ้างนะคะ ในข้อที่4เนี่ยนะคะจะมีตัวเลขซึ่งเป็นจำนวนมากนะคะจำนวนเยอะ เพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนลองพิจารณาดูว่า ตำแหน่งนี้นะคะ หลักอะไรมากที่สุดนะคะ มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 มี 5 มี 6 มี 7 มี 8 มี 9 มีมากกว่า 9 ไหมคะ ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นชูโดกุนะคะ ข้อ 4 ก็คือแม่ 9 นั่นเองนะคะ เราเขียนแบบนี้ไว้เลยนะ เราจะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้คือเกมนะคะ แต่ละแม่ของเราแล้วเราจะได้มีการวางแผนและแก้ปัญหาถูกนะคะ ในต่อไป วิธีการเล่นนะคะ เขากำหนดเงื่อนไขมาให้เรานะคะ กี่ข้อ 1 2 3ทำไมคะ ห้ามทำไมกันซ้ำกัน เพราะฉะนั้นแถวนะคะ นักเรียนดูนะ แบบนี้เขาเรียกว่าหลักนะคะ หลักนะ แถวนะคะ แถวก็จะมีเป็นแนวตั้ง ตั้งแบบนี้คือตั้งนะ แบบนี้ นอนนะคะ นี่คือแนวตั้งและแนวนอนนะ นักเรียนจำไว้นะคะ และเขาบอกว่าในตารางย่อยด้วยนะ ในตารางย่อยหมายความว่า 1 2 3 4 นี้ก็คือตารางย่อยนะคะ แบบนี้นะคะ เขาเรียกว่านะคะ ย่อยนะ ห้ามซ้ำกันนะคะ เราก็ใช้วิธีการวางแผนแก้ปัญหากันเลยนะคะ เรามาดูกันเลยนะในข้อที่1นะคะเขาให้จำนวนมาให้เราแล้วนะคะ ตรงนี้เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขเขาได้ เพราะเขาล็อกเลขมา สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราจะต้องหาตัวเลขในจำนวนเลข1เลข2เลข3เลข4นำมาเติมค่ะ ในตารางย่อยในแถวนะคะ แนวตั้งและแนวนอน แต่ละหลัก ห้ามซ้ำกันค่ะ มาลองกันเลยนะ ดูเลยนะคะ อันนี้นะคะมี2นะคะ มี3มาให้นะคะ คุณครูจะเริ่มทำเป็นแนวตั้งแบบนี้นะคะ ในช่องย่อยแบบนี้มีหมายเลข1หรือยัง มีไหมคะ เราสามารถเติมเลข1ได้ไหมจากตรงนี้ ลองดูนะคะ ถ้าเกิดผิดเราก็ลบแก้ไขใหม่นะคะ ให้ใช้ดินสอฝึกเติมก่อนนะคะ คุณครูก็เติมเลข1ลงไปเลยนะคะ มี1มี2มี3คุณครูเติม4ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะ4ในตารางย่อยมันมีมาให้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนต่อไปค่ะ มี1มี2มี3แล้วนะคะ ตรงนี้มี4ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปหาตำแหน่งที่2กันเลยนะคะ ตำแหน่งนี้ก็คือมี1มี2มี3คุณครูเติม4ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้อีก ซ้ำกันอีก เห็นไหม เพราะฉะนั้น1อาจจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้แล้ว แต่ก็ต้องทำการทำไมคะ ลบนะคะ เราทำการลบออก เมื่อเราลบออกแล้วปุ๊บเราย้ายตำแหน่งนะคะ ลองเปลี่ยนเอาเลข1มาเติมในตำแหน่งนี้นะคะ ดูนะคะ แนวตั้งมี3ยังนะคะ แนวนอนมี3ยังนะคะ เพราะฉะนั้นมี1มี2มี3คุณครูก็ลองเติม4ตารางย่อยข้อที่1คุณครูได้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูตารางย่อยนะคะ ในส่วนของ ช่องที่2กันบ้างนะ ตารางย่อยในช่องที่2มี3มี4มาให้ เราก็ต้องหานะคะ วิธีการแก้ปัญหาต่อไปนะคะ ดูจากข้างบนด้วยนะ มี4แล้วเห็นไหมคะ มี2แล้วเห็นไหม มี3แล้วเห็นไหมคะ เติม1ตรงนี้ได้ไหมลองดูเดี๋ยวถ้าไม่ได้ก็ลบนะคะ เติม1ลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นในตารางที่1ก็คือมี1 2 3และ4แล้วนะคะ ตรงนี้เติมเลข2ได้ไหมข้างบนมีหรือยังแนวตั้งมีย่างแนวนอนมีย่างลองดูนะคะ เติมเลข2ลงไปปึ๊บ ทีนี้นะคะหมายเลข2ของคุณครูเนี่ยนะคะมันซ้ำกันไหม ไม่มีซ้ำนะคะตอนนี้ยังไม่มีนะ เพราะฉะนั้นตารางย่อยนะคะช่องที่2ผ่านนะคะ ต่อไปนะคะมาดูในช่องนี้กันบ้างนะคะในช่องนี้มีเลข1กับเลข4มาให้นะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนไปดูเลยนะคะเราจะเติมเลขอะไรได้บ้างนะคะเราต้องสังเกตนะคะและพิจารณาอย่างรอบคอบเลยนะไม่งั้นมันจะผิดนะคะ เพราะว่ากำหนดโจทย์นะคะแบ่งมาให้อยู่3ข้อนั่นคือแถวหลักและตารางย่อยนะคะ นักเรียนดูตามเลยนะ มี4มี1แล้วนะคะคุณครูนะคะจะเติมเลขอะไรลงไปตรงนี้ได้อีก เติมเลข2ได้ไหมในตารางย่อยนี้มีเลข2ยัง ยังคุณครูลองเติมเลข2ลงไปนะ ปึ๊บคุณครูเติมเลข2นะคะ จากนั้นนะคะคุณครูเติมเลข4เลข1ตรงนี้นะคะเป็นเลข3ได้ไหม ลองดูนะคะ มี1กับ3แล้วนะคะอีก2เลขที่เติมไปคือเลข2กับเลข3อ้าวนักเรียนสังเกตตอนนี้นะคะแนวตั้งนะคะมีเลข3หรือยัง แนวนอนมีเลข3หรือยังยังใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เติมได้นะคะผ่านนะคะ มาดูในช่องสุดท้ายกันนะคะ ช่องสุดท้ายนะคะมีเลขจำนวนเป็นเลข1มาให้นะคะและเลข2นะคะ คุณครูจะเติมอีก2เลขลงไปนั่นคือเลข3กับเลข4นักเรียนช่วยคุณครูวิเคราะห์นะคะคุณครูเติมเลข3ช่องนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะมันซ้ำกันเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นในตารางย่อยตรงนี้คุณครูก็ต้องเติมเลขอะไรลงไป เลข3นะคะ เลข3และตารางย่อยตรงนี้คุณครูเติมเลขอะไรลงไปได้เลย เลข4ตรวจคำตอบอีกหนึ่งครั้งค่ะตรวจคำตอบอีกหนึ่งครั้งนะคะ แนวตั้งมีเลข1 2 3 4นะคะในตารางย่อยดูนะดูนะดูเอาทีละตั้งก่อนละกันนะทีละแถวก่อนละกันนะ มาดูแถวที่2นะคะมี1แล้ว2แล้ว3แล้ว4แล้วนะคะ ต่อไปนะคะมาดูแถวที่3มี1แล้วมี2แล้วมี3แล้วมี4แล้วนะคะ มาดูแถวที่4แถวสุดท้ายมีเลข1แล้วเลข2แล้วเลข3แล้วเลข4แล้วนะคะและเรากลับมาดูนะคะในตารางย่อยของเราบ้างนะคะในตารางย่อยตรงนี้ห้ามซ้ำกันนะ1 2 3 4 1 2 3 4ผ่านนะคะ มีนะคะ1 2 3 4หลักซ้ำกันไหม มีหลักซ้ำกันไหมคะ ไม่มีผ่านนะคะ มาดูในช่องย่อยช่องที่3นะคะ1 2 3 4มีซ้ำกันไหมไม่มีผ่าน ช่องย่อยที่4มีซ้ำกันไหม มีไหมคะ นักเรียนไล่ดูนะมีซ้ำกันไหม ไม่มีใช่ไหมคะผ่านนะคะ และนะคะในตารางข้อ2ข้อ3นะคะสิ่งที่นักเรียนต้องทำนะคะก็คือการฝึกนะคะให้นักเรียนแก้ปัญหาจากเกมซูโดกุนะคะ ข้อ4เนี่ยจะมีทั้งหมด9เลขเลยนะคะนักเรียนลองทำดูนะคะลองฝึกดูในนี้เมื่อนักเรียนฝึกแล้วนะคะให้นะคะนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดของนักเรียนขึ้นมาในหน้าที่4นักเรียนตอบคำถามหน้านั้นเพื่อเก็บคะแนนนะคะ สุดท้ายนี้คุณครูขอให้นักเรียนนะคะตั้งใจเรียนนะคะและก็สู้ๆนะคะ